จะมีความรักไหม
ฮะ
มีความรักมีแฟนไหม
มาโอ้โหเธอฉันเธอเธอเธอถามฉัน
มีแฟนเอออยากรู้ไหม
หลายรอบจนวันนี้
กี่ปีแล้วเนี่ย
วันนี้มีไหม
มีไหม
สามสิบกว่าปีแล้ว
อยากรู้ว่า
เออเขาเคยมีแฟนไหมอ่ะ
มีไหม
ขอเป็นขอแบบว่าสเปคได้ไหมแบบว่า
เหมือน
แบบ สบายกายสุขใจสุขใจสบายกายอะไรอย่างเงี้
ไม่แล้วตอนนี้
เออ
ยนึกออกปะ
ตอนนี้มีไหม
คือแบบอืมยังดูอยู
อ๋อ
ยังดู
่
คุยคุยอยู่แสดงว่ามี
อยู่โอเค
ยังแบบดูดูนู่นดูนี่
อ่า หาอยู่หรือว่ามีคนคุยอยู่หรือเปล่ามีคน
มัน
หาอยู่
คุยอยู่หรือ
ต้องมีคน
หาอยู่หาอยู่
ยังหาอยู่เหรอ
หา
หาอยู่ด้วย
เฮ้ยแคทเคยมีแฟน
ไม่อยาก
แต่เอาเอาเอาว่า
ป่ะ
มี
ง่ายๆเลยก็คือแบบว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าเราสบายใจ
เคยมีใช่ไหมยังจำไม่ได้เลยอ่ะ เออ
แล้วแบบเราเราเราไม่เราไม่ต้องเลี้ยงเขาด้วยไง
เราไม่ต้องไปสนอืม
นึกออกไหม
อ๋อ
มีคนแบบเข้ามาคุยไหม
มี
มีสิเธอนางยังเป๊ะอยู่ขนาด
มีเนอะมี ก็มีบ้าง
สวยได้
นี้นางยังเป๊ะ
บางทีบางทีเขาจีบแต่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ
สวยได้
เป็นคนแบบแมนแมนบอยๆคือนิสัยเหมือน
อืม
ค่ะ
ผู้ชายอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือบางทีก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจีบเราเป็นคนที่คุยกับคนง่ายด้วยแหละ
อื
อืม
แล้วแบบมันไม่ได้คิดอะไรมากนะ
ม
อืม
อายุขนาดนี้มันไม่ได้คิดมากแล้ว
<laughs> อะไรก็ได้อยู่แล้วสบายใจก็พอ
ไม่ อยู่อยู่สบายใจก็โอเคแล้ว
อยู่แล้วสบายใจก็พอเนาะ